หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
ริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราเตรียมใช้โอกาสที่ทางทีมจะเดินทางไปที่ประเทศอิตาลีเพื่อทำการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานในการนัดพบกับตัวของทางเชสฟาเบกัสกุนซือคนเก่งของทางโคโมที่ซึ่งเจ้าตัวก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีมันสมองอันล้ำเลิศและความคิดสร้างสรรค์ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนักเตะอยู่ถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะเข้ามารับงานคุมทีมต่อจากทางอาร์เนอร์สล็อตต่อไปในอนาคตข้างหน้าหากเกิดกรณีที่จำเป็นจะต้องปลดตัวของทางนายใหญ่ดัชแมนออกจากตำแหน่งแม้ว่าปัจจุบันทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยังคงจะให้โอกาสเขาได้ทำหน้าที่ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งก็ตามที ขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินมีการออกมาเปิดเผยตัวเลขว่าหากท้ายที่สุดแล้วเราจำเป็นต้องสั่งปลดทางสล็อตออกจากตำแหน่งนั้นสุดท้ายทีมของเราจะต้องใช้เงินในการสั่งปลดเขาในครั้งนี้เท่าใดกันแน่หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวว่ามันอยู่ที่ประมาณ10ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นจะไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ด้านตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองในตอนนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่เขาจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปหลังจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ชี้ชัดเลยว่าทีมมีการเรียกประชุมด่วนเพื่อที่จะมีการสั่งการในบทลงโทษที่จะมีตัวของทางซาลาห์ออกมาหลังจากเขามีการทิ้งบอมครั้งใหญ่ถึงสโมสรของเราท่ามกลางความสนใจจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะทุ่มเงินถึงระดับ100ล้านยูโรในการคว้าตัวเขาไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลาง ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาเปิดประเด็นข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยครับเพื่อนๆด้วยบทสัมภาษณ์ของตัวแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อเขามีการออกมาชี้ชัดเลยว่าจากสถานการณ์ทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักเตะรวมถึงการที่มันมีการก่อกบฏภายในทีมที่นำโดยตัวของทางซาลาห์ดังกล่าวข้างต้นนั้นจะส่งผลให้ณปัจจุบันทางสล็อตไม่สามารถที่จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับนักเตะในลูกทีมของเขาได้อีกต่อไปแล้ว สำหรับทางลิเวอร์พูลผมคิดว่าคุณก็ได้สูญเสียความเชื่อมั่นหรือความเชื่อใจในตัวพวกเขาและลูกทีมของเขาไปแล้วนะเนวิลกล่าว ผมคิดว่าบางครั้งสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้และแม้แต่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็คงจะแทบไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่มันกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ นี่คือปริศนาที่เกิดขึ้นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ทีมของเขาได้พังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา อาร์เนอร์สล็อตและทีมงานสตาฟโค้ชของเขามีการตะโกนลั่นเลยนะ ก่อนที่ทีมจะเสียลูกเตะมุมลูกนั้น ใส่นักเตะของทางพวกเขาเองอย่างบ้าคลั่ง ผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วถึงการพังทลายของลิเวอร์พูลแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง เกมการแข่งขันนัดที่ผ่านมาควรจะเป็นชัยชนะแบบสบายๆของพวกเขาตอนที่นำห่างถึง2-0 ดังนั้นผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้มันคือความสิ้นหวังนะ มันคือความไม่นิ่ง คุณไม่สามารถจะไว้ใจลูกทีมของคุณเองได้เลย คุณจะต้องคิดตลอดเวลาว่ามันมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ แล้วพวกเขาก็ทำมันผิดแล้วผิดเล่าผิดซ้ำไปอยู่แบบนั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง หลังจากที่เขามีการออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่ทางสโมสรของเรา หนึ่งในคนที่มีการออกมาตอบโต้เขากลับไปอย่างรุนแรง ก็คือตัวของทางสแตนคอริมอร์อดีตดาวยิงของเรานั่นเอง หลังจากเขาได้ชี้ชัดเลยว่าตัวของทางซาลาห์กับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้มันเห็นแก่ตัวมากจนเกินไป มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมมากกว่ากับทุกสโมสรในประเทศอังกฤษนะ นั่นก็คือการที่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจะต้องมากอดตัวผู้เล่นมากกว่าใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้จัดการทีมหรือใครก็ตาม ไม่มีใครที่จะใหญ่กว่าสโมสรไปได้ทั้งนั้น คอลลิมอร์กล่าว สโมสรจะต้องมาก่อนเสมอ โดยไม่สนว่าใครคนนั้นจะเป็นใครหน้าไหนกัน นี่แหละคือมนต์เสน่ห์ที่มันมีชีวิตและมีลมหายใจ แม้กระทั่งเขาคนนั้นจะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ตามที แต่เขาไม่สามารถจะขึ้นมาวัดกับระดับสโมสรได้ หากคุณไปเจาะลึกจะเห็นได้ว่ามันก็มีช่วงที่ทีมเล่นได้ดี แต่การเล่นเกมรับของพวกเขาก็อยู่แต่จะตลกในหลายโอกาส การตัดสินใจย่ำแย่ในบางเวลา ซึ่งนั่นหมายรวมถึงทุกคนภายในทีมเลย หากคุณไปถามนักเตะ 99.9% พวกเขาจะยอมรับว่าการถูก drop 2-3 เกมเมื่อคุณฟอร์มตก มันเป็นโอกาสที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ ทุกคนจะตอบว่าใช่เลยเรายอมรับกับสถานการณ์แบบนี้ มันมีเพียงแค่ความบ้าคลั่งของฟุตบอลในยุคปี 2025 นี่แหละ ที่มันเกิดลัทธิดาราขึ้นมา แล้วก็มีการตั้งคำถามว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่กับการที่ผมต้องตกเป็นตัวสำรองทั้งๆที่ตัวของผมเองก็เล่นได้ไม่ดี ดูเหมือนว่าตัวของทางโมอาจจะหลอกตัวเองอยู่ก็ได้นะ เขาอาจจะเชื่อว่าเขาเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ในระดับเดียวกันกับทางเลโอเนลเมสซี่หรือทางคริสเตียโนโรนัลโด นั่นคือนักเตะที่สามารถจะพูดอะไรก็ได้ตามใจพวกเขาในรอบทศวรรษที่ผ่านมา แต่โมยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะ และลิเวอร์พูลก็อย่างที่ผมบอกว่าพวกเขาไม่เหมือนกับสโมสรอื่นใดทั้งนั้น สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือไม่มีนักเตะคนไหนที่จะใหญ่ไปกว่าสโมสรไม่ว่าจะเป็นในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ดังนั้นสโมสรจะต้องมาก่อนอื่นใดเสมอ ลิเวอร์พูลได้ตอบแทนบรรดานักเตะของพวกเขามากเพียงพอแล้ว ดังนั้นสถาบันแห่งนี้สมควรจะได้รับการวิจารณ์แบบส่วนตัว ไม่ใช่ต่อสาธารณะ ไม่ใช่คำวิจารณ์แรงๆแบบนี้จะพูดออกมาจากปากใครก็ได้ ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเคสกรณีของตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ก็คือตัวของทางเจสันแม็กเอเทียอีกหนึ่งนักเตะเก่าของเรา ระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง beIN Sport สำนักข่าวชื่อดัง เวลาใครก็ตามที่พูดถึงใครสักคนหนึ่ง เรามักจะคิดว่าเขาคนนั้นมักจะพูดถึงตัวของผู้จัดการทีมใช่ไหมล่ะ แม็กเอเทียกล่าว แต่เราต้องลองดูมุมอีกมุมหนึ่งนะ และลองคิดว่าใครที่เขากำลังพูดถึงคนนั้น บางทีอาจจะไม่ใช่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตแต่โมซาลาห์อาจจะต้องการพาดพิงขึ้นไปถึงตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็ได้ เนื่องจากซาลาห์ยังคงเป็นนักเตะที่มีสัญญาอยู่นะ เขามีข้อผูกมัดอยู่อีก 18 เดือน พร้อมกับมูลค่ามหาศาลหากเขาถูกขายไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่ต้องการให้เขาก้าวขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับพวกเขาที่นั่น ดังนั้นบางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจจะสื่อออกมานั้น อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวของผู้จัดการทีม แต่เป็นตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดในฐานะ CEO ด้านฟุตบอล หรือแม้กระทั่งตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ในฐานะผู้อำนวยการกีฬา เพราะเรื่องของสัญญาและการเจรจามันจะเกิดขึ้นที่ตรงนั้นอาร์เนอร์สล็อตอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง แต่ผู้อำนวยการกีฬาและคนที่อยู่เหนือขึ้นไปต่างหากที่เป็นคนดีลในเรื่องเหล่านี้ ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะเคยไปบอกกับโมว่า ถ้านายเซ็นสัญญากับเราอยู่ที่นี่ต่อไปอีก 2 ปี เราการันตีได้เลยว่านายจะได้ลงเล่นในส่วนใหญ่ของเกม เราจะทำแบบนั้น และก็ยังมีการสัญญานู่นนี่นี่นั่นให้กับเขาไปอีก ซึ่งบางทีตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องเหล่านั้นเลยก็ได้ ทุกคนไปตีความประโยคที่ตัวของทางโมซาลาห์บอกว่า บางคนไม่ต้องการตัวของผมแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าประโยคดังกล่าวเขาต้องการสื่อสารไปถึงตัวของทางผู้จัดการทีมใช่ไหมล่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะคิดแบบนั้นนะ ผมกลับมองว่าเขาต้องการสื่อสารไปถึงตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาจจะเป็นคนที่มองสถานการณ์นี้แล้วคิดว่าบางทีถ้าเรามีการขายตัวของทางซาร่าออกไป มันก็ต้องเป็นตอนนี้แหละ หากเขายังพอจะมีมูลค่าในการขายต่อ หรือเราจะได้เงินบางส่วนกลับมาสัก60-70 ล้านปอนด์มันก็ต้องเป็นช่วงเวลานี้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูกันดีกว่าว่าแล้วสุดท้ายแล้วสโมสรของเราจะดำเนินการเช่นไรต่อไป เพราะไม่ว่าเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม แต่การที่ตัวของทางนักเตะมีการแข็งขืนต่อสโมสร และต่อตัวผู้จัดการทีมต่อหน้าสาธารณชนเช่นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะยอมรับได้ เพราะหากสโมสรปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวไป โดยที่พวกเขาไม่มีการจัดการไม่มีบทลงโทษอย่างเหมาะสม สุดท้ายมันจะกลายมาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี และบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ดังหรือแข้งระดับซีเนียร์คนอื่นๆ ก็อาจจะเอาเยี่ยงอย่างจนสุดท้ายระบบการปกครองภายในสโมสรก็จะพังครืนลงมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็เป็นการชี้ชัดเลยว่า นั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราไม่สามารถจะปล่อยให้สถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขามีการประชุมหารือกันเป็นการภายในบรรดาบอร์ดบริหารของทางสโมสร เพื่อที่จะมีคำตัดสินในเรื่องนี้ออกมาว่าสุดท้ายแล้วควรจะมีบทลงโทษของทางซาลาห์เช่นไรกัน จากการที่เขามีการออกมาพูดแง่ร้ายกับทางสโมสรขั้นนั้น เบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะเป็นการที่จะมีการสั่งตัดเขาไม่ให้มีส่วนร่วมในเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทีมของเราจะบุกไปเยือนทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ โมซาลาห์อาจถูกหันชื่อออกจากทีมลิเวอร์พูลที่พวกเขาเตรียมเดินทางไปที่ประเทศอิตาลีเพื่อที่เผชิญหน้ากับทางอินเตอร์ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง มันมีการประชุมหารือกันเป็นการภายใน หลังจากทางซาลาห์มีการออกมาพูดค่อนข้างที่จะรุนแรง และคำตัดสินสุดท้ายจะตามมาในวันนี้ อาร์เนอร์สล็อตเองก็จะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วบทลงโทษที่จะออกมากับตัวของทางซาลาห์นั้น มันจะรุนแรงมากน้อยเพียงใดกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของทางซาลาห์โดยตรงกันบ้าง เพราะหลายๆ ส่วนในบทสัมภาษณ์ของเขาก็เป็นการชี้ชัดอยู่แล้วว่า เจ้าตัวต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรของเราไป หลังจากสถานการณ์ของเขาในทีมณปัจจุบันนั้น มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจ้าตัวคาดหวังอีกต่อไปแล้ว ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง liverpool.com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่ชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้หนึ่งในสโมสรที่ก้าวออกมาก่อนเพื่อนเลย ก็คือทางการาตาสราย ทีมยักษ์ใหญ่จากแดนไก่งวงในตุรกีซูเปอร์ลีกที่ต้องการจะอ้าแขนรับตัวของทางซาลาห์ไปใช้งานต่อ และพวกเขาก็เรียกได้ว่าเป็นสิงห์ปืนไวต้องการจะเดินหน้าคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย รายงานข่าวฉบับเดียวกันยังเชื่อว่าด้วยความที่นักเตะอย่างทางซาลาห์มีปัญหากับทางลิเวอร์พูลจะเป็นโอกาสทองที่จะทำให้พวกเขาได้ตัวนักเตะระดับนี้เข้าไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่อาจจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โดยเหตุนี้ทางการาตาสรายจึงพร้อมที่จะเสนอเงินเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยมหาศาลอยู่ที่ราว 20-22 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีหรือคิดเป็นราว 15-16.5 ล้านปอนด์ต่อปี เพื่อล่อใจให้ทางซาลาห์ยอมย้ายไปค้าแข่งที่นั่น นอกจากนี้พวกเขายังจะมีการการันตีตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางซาลาห์โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปแย่งตำแหน่งกับใครหน้าไหนทั้งนั้น แล้วก็จะยังมีเงินโบนัสเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์ทั้งหลายมาสนับสนุนเพิ่มเติมจากเงินค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับจากทางสโมสรในครั้งนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นนั้น หากมองในแง่ของตัวเงินอย่างเดียว ก็ค่อนข้างที่จะเย้ายวนใจอย่างมาก และตัวของทางซาลาห์ณปัจจุบันก็เหลือสัญญากับทางลิเวอร์พูลของเราถึงแค่ปี 2027 เท่านั้นทำให้หลายฝ่ายมองว่าดีลนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงได้ หากทางกาลาตาสรายมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และตัวของทางซาลาห์เองก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถหาสโมสรใหม่ได้หรือไม่อย่างไร หากจำเป็นต้องย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ไปด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยโอกาสการย้ายทีมของตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้ว อีกหนึ่งข้อเสนอที่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง แต่คราวนี้จะเป็นมุมมองของทางสโมสรเราบ้าง เพราะแม้ทางกาลาตาสรายจะมีการทุ่มเงินค่าเหนื่อยมหาศาลพร้อมที่จะฉกตัวของทางซาลาห์ไปร่วมทีมแต่ในแง่ของค่าตัวที่พวกเขาจะจ่ายให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา เนื่องด้วยอายุอานามของซาลาห์ที่ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพสำหรับนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าที่ปัจจุบันอายุ 33 ปีก็ถือว่าค่อนข้างมาก ดังนั้นจะทำให้ทางกาลาตาสรายไม่พร้อมที่จะทุ่มเงินก้อนโตในแง่ของค่าตัว แต่พวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเงินค่าเหนื่อยให้กับทางนักเตะมากกว่า ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวตีคู่กันขึ้นมาเลย แต่คราวนี้มาจากทางคอร์ตออฟไซด์อีกหนึ่งสื่อชื่อดังที่พวกเขาก็ชี้ชัดว่าบรรดาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียต่างหากที่จะตอบโจทย์ทางลิเวอร์พูลของเรา หากสโมสรมีการตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จำเป็นต้องขายตัวของทางซาลาห์ออกไป หากเราย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ในตอนที่ทางอัลเอติฮัดมีการยื่นข้อเสนอ 150 ล้านปอนด์เข้ามาขอซื้อตัวทางซาลาห์แต่ณปัจจุบันสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาหนึ่งในนั้นก็คือทางอัลเอติฮัดอีกเช่นเดียวกัน พร้อมด้วยทางอัลฮีลาลอีกหนึ่งสโมสรชื่อดังของทางซาอุโปลี แต่ตัวเลขที่พวกเขาพร้อมจะจ่ายณปัจจุบันนั้นก็ลดน้อยถอยลงมาอย่างมีนัยสำคัญอยู่ที่สนราคา 80-100 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 70-87 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเงินค่าตัวที่ลดลงมาจากเดิมที่พวกเขาพร้อมที่จะจ่ายให้กับเราลงมาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าหากมองและไปเปรียบเทียบกับฟอร์มการเล่นของตัวซาลาห์ณปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง หากเราเปรียบเทียบกับสัญญาที่เหลืออยู่ของเขาในตอนนี้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานข่าวออกมาว่า หากสโมสรต้องการที่จะสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งจำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับตัวของทางสล็อตที่ตัวเลขประมาณ 10 ล้านปอนด์ ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้มาจากทางอดัมวิลเลียมส์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินที่ชี้ชัดเลยว่า ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นนั้นอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง และมันจะต้องใช้เงินมากกว่านั้น หากพวกเขาต้องการที่จะเด้งตัวของทางสล็อตออกจากเก้าอี้ไป อาร์เนอร์สล็อตมีการเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลา 3 ปีนะ ดังนั้นเขาจะมีสัญญากับสโมสรไปจนกระทั่งจบฤดูกาล 2026 ถึง 2027 วิลเลียมส์กล่าว มีรายงานข่าวบางฉบับที่บอกว่าเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ตัวเลข 6-7 ล้านปอนด์ต่อปี แต่ตัวเลขนั้นดูไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือ และเว็บไซต์ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อย มักจะให้ตัวเลขผิดๆอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่าหากคุณไปตรวจสอบในเรื่องของบัญชีทางการของสโมสรคร่าวๆก็จะรู้ได้แล้ว ผมเองคงจะประหลาดใจมากหากตัวเลขแพ็กเกจรวมค่าแรงของเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับ 10 ล้านปอนด์ต่อปี ถ้ามันเป็นเพียงแค่ 6-7 ล้านปอนด์อย่างที่มีการกล่าวอ้างกัน ดังนั้นโครงสร้างค่าเหนื่อยมันดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพราะว่าความเป็นจริงมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะ สัญญาของเขาก็น่าจะมีเงื่อนไขที่ปกป้องสโมสร เช่นหากผลงานในสนามตกต่ำอย่างหนักหรืออาจจะมีเงื่อนไขที่สามารถจะยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดได้ด้วย ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้จะเป็นตัวของผู้จัดการทีมหรือสโมสรเท่านั้นที่จะรับทราบ โดยที่เราคนนอกไม่มีทางจะมองเห็นสัญญาที่แท้จริง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายในการปลดสล็อตและการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่นั้น จะไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเกิดความลังเล พวกเขาคือนักลงทุนนะ พวกเขามีแผนงานที่ได้วางเอาไว้ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นการตัดสินใจในเชิงของฟุตบอล แม้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผลตอบแทนที่พวกเขาจะได้รับด้วยก็ตาม สมมุติว่าค่าใช้จ่ายในการสั่งปลดสล็อตอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์ เงินจำนวนนั้นหากเรานำไปเปรียบเทียบมันก็คือการจบอันดับที่ 5 ขึ้นไปในพรีเมียร์ลีก แม้ว่าคุณจะขยับแค่1หรือ 2 อันดับ แต่การได้กลับไปลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาราว 80 ล้านปอนด์ ดังนั้นเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะไม่ตัดสินใจแบบหัวร้อน นั่นไม่ใช่สไตล์ของพวกเขา แต่ผลกระทบการเงินระยะสั้นจากการปลดตัวผู้จัดการทีมจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการตัดสินใจขั้นสุดท้ายอย่างแน่นอน เมื่อเราพูดถึงโอกาสที่จะมีการสั่งปลดตัวของทางสล็อตแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันนี้ แต่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือการดำเนินการของตัวริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรา แม้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะยังให้โอกาสทางสล็อตได้ทำหน้าที่ของเขาต่อไป แต่ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะว่า ตัวของทางฮิวจ์จะใช้โอกาสในตอนที่พวกเขาบุกไปเยือนทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้ ด้วยการเชิญตัวของทางเชสฟาเบรกัสกุนซือคนปัจจุบันของทางโคโม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเข้ามารับงาน หากเกิดกรณีที่เรามีการสั่งปลดตัวของทางสล็อตออกจากตำแหน่ง ฟาเบรกัสจะถูกเชิญให้เข้าชมเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวข้างต้น และฮิวจ์เองก็จะใช้โอกาสนี้ในการเจรจาเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะเข้ามารับงานในถิ่นแอนฟิลด์ของเราหากเกิดการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็ตาม ในฤดูกาลที่แล้วฟาเบรกัสก็โชว์ให้เห็นถึงกึ๋นของเขากับการนำทางโคโมซึ่งเป็นสโมสรเล็กๆ แต่จบขึ้นในอันดับที่ 10 ของตารางเซเรียอาได้ และในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ผลงานของเขาก็ก้าวขึ้นมาอีกขั้น รั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของตาราง นั่นจึงทำให้ตัวของทางฟาเบรกัสกลายมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่มีโอกาสจะเข้ามารับงานคุมทีมของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ